ตัวระบบ SAP Business One นะคะเขาก็รองรับในเรื่องของ Custom Group นะคะในกรณีที่มีในเรื่องของภาษีอากรขาเข้า เราสามารถกำหนดนะคะภาษีอากรขาเข้าในส่วนของ Item Master Data ได้ว่า item ที่เรานำเข้ามา มีในเรื่องของ Custom กี่เปอร์เซ็นต์ของ item นั้นๆนะคะผูกกับผังบัญชีในส่วนของที่เป็นอากรขาเข้า เพื่อให้นำข้อมูลนะคะไป allocate cost นะคะที่หน้า landed cost ได้ค่ะ ในส่วนของการรองรับข้อมูลนะคะสำหรับหน้า landed cost เราจะต้องมีการกำหนดก่อนว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะที่เป็นค่าใช้จ่ายแฝง เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งได้มาอันที่จะทำให้สินค้านั้นสามารถขายได้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพวกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ถ้าเป็นในกรณีนำเข้าก็จะเป็นพวกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพวกค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมในการออกของค่าประกันต่างๆนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าธุรกิจของเรามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายพวกนี้หรือไม่ ถ้ามีเราก็ต้องมีการกำหนดที่ในส่วนของ Master Landed Cost เพื่อให้ระบบเขาทำการคำนวณค่านะคะ ไป allocate ต้นทุนได้ค่ะ เราก็จะสามารถ allocate นะคะ ในส่วนของตัวต้นทุนนะคะ เป็นก่อนตัวภาษีอากรขาเข้านะคะ หรือจะหลังภาษีอากรขาเข้า หรือเฉลี่ยตามปริมาณ แล้วก็ปริมาตรน้ำหนักนะคะ ในส่วนหรือเท่ากันทุกๆ item นะคะ เราสามารถเลือกได้ในการคำนวณตัวค่าใช้จ่ายพวกนี้เข้าไปกับ item cost ของเรานะคะ แล้วก็ผูกกับ ผังบัญชีต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ระบบเขาจะทำการล้างนะคะ ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายตัวนี้ออก เพื่อไปเข้าสู่ในส่วนของตัวสินค้าวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะ allocate cost เข้าไปค่ะ ระบบเขาก็จะมีหน้าเรียกว่า landed cost นะคะ ในกรณีที่เราจะ landed cost เราจะต้องทำการรับสินค้าในล็อตนั้นก่อนนะคะ แล้ว copy นะคะ from นะคะ เลือก Good Receipt PO ระบบเขาจะดึงข้อมูลใบรับสินค้านั้นเข้ามาให้เรานะคะ แล้วจะแจ้งว่าในส่วนของตัว Good Receipt PO นะคะ แต่ละ item มีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วต่อหน่วยของตัวสินค้านะคะ มีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ มีในส่วนของตัว Custom เท่าไหร่ ถ้าเกิดกรณี item นั้นมีการผูกตัว Custom Group เอาไว้ ระบบเขาจะทำการคำนวณตามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีการผูกเอาไว้ แต่เราสามารถนะคะมีการปรับแก้ไขจากยอดที่ระบบคำนวณให้ตามใบขนของกรมศุลได้นะคะ